นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มของกาวยาแนวนะครับทางกาวยาแนวเนี่ยก็คือทาง COTTO เองเนี่ยครับก็ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับโดยใช้วัสดุตัวใหม่ ซึ่งจริงๆในประเทศไทยไม่เคยมีการใช้มาก่อนก็คือตัว Ultra Plaster มาใช้ในการทำยาแนวครับต้องบอกก่อนนะครับโดยยาแนวทั่วๆไปที่มีขายในท้องตลาดมาแต่เดิมเนี่ยจริงๆอะครับมันจะเป็นกาวที่มันจะเป็นกาวยาแนวที่เป็นเบสซีเมนต์ แต่ของเราเองอันนี้นะครับเราจะใช้เป็น Ultra Plaster นะครับซึ่งตอนนี้น้องบางคนอาจจะงงเอ๊ะ Ultra Plaster คืออะไรใช่ไหมครับ Ultra Plaster เนี่ยครับก็ขออนุญาตแชร์นิดนึงก่อนเนาะจริงๆก็คือปูนพลาสเตอร์นั่นแหละครับเพียงแต่ว่าปูนพลาสเตอร์ทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยนะครับมันเผาผ่านกระบวนการเผาประมาณครั้งเดียว แต่ Ultra Plaster นะครับ ที่เราใช้มาทำเป็นกาวยาแนวของเราเนี่ย มันจะเป็น ยาแนวที่เป็นตัวพลาสเตอร์ที่ผ่านการเผามาถึงสามครั้งด้วยกัน ซึ่งผ่านการเผาถึงสามครั้งนะครับทำให้อนุภาคของมันเล็กละเอียดเป็นระดับของนาโน อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมเนื้อกาวของเรานะครับมันถึงมีความ เนียนละเอียดนะครับมากกว่ายาแนวทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับอ่ะตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวพลาสเตอร์เนี่ยที่เป็น Ultra Plaster เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรนะครับที่เหนือกว่า ไอ้ที่เป็นซีเมนต์ทั่วๆไปในท้องตลาดครับ ข้อแรกเลยครับ ในเรื่องของความทนกรดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของเราเองหรือแม้แต่ลูกค้าหรือทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในประเทศไทยเราหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาที่มีความรุนแรงในความสะอาดเช่นเป็ดวิซองอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะนะครับเราถ้าเราลองดูจริงๆนะครับในข้างขวดเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าความเข้มข้นของกรดเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยมันคือกรดไฮโดรคลอริกคือกรดเกลือที่มีความเข้มข้นสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในหลายๆยี่ห้อนะครับแต่ตอนนี้ถามว่าเวลาเราทำการล้างห้องน้ำใช่ไหมฮะ ปุ๊บราดพื้นลงไปปรากฏว่าเห็นมันมีฟองเดือดขึ้นมาเต็มนะครับปุ๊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 บอ่าโดยความเข้าใจของคนก็โอ้โหมันดีมันกัดคราบสกปรกได้แต่จริงๆนะครับหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กรดพวกนี้แหละครับ มันจะไปทำให้ กาวยาแนวของเราหลุดล่อนกร่อนลงไปจนท้ายที่สุดมันบานแล้วก็หมดไปในที่สุด แล้วปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับพอร่องยาแนวหมดใช่ไหมฮะสิ่งสกปรกก็ไหลไปสะสมอยู่ตามร่องตรงนั้นและประเด็นถัดมาคืออะไรครับพอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งถ้าไม่มีร่องยาแนวก็จะเกิดปัญหากระเบื้องหลุดร่อนตามมานั่นเองครับในส่วนของตัวยาแนว Ultra Plaster นะครับโดยคุณสมบัติโดยเนื้อพลาสเตอร์เนี่ย มันก็จะสามารถที่จะทนกรดได้มากกว่าตามสูตรซีเมนต์ทั่วไปถึงสามเท่าอยู่แล้วครับ ข้อที่สองนะครับนอกเหนือจากนั้นคืออะไรครับในบางครั้งเนี่ยในท้องตลาดมันจะมีการเติมสารบางชนิดลงไปใช่ไหมครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของเชื้อราที่มันจะงอกบน พื้นผิวของตัวปูนเดิมแต่ในตัว Ultra เนี่ยครับ เชื้อราพวกนี้นะครับไม่สามารถที่จะเกิดบนเนื้อของตัว Ultra Plaster ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะลดปัญหาเรื่องราดำนะครับหลังจากการใช้งานไปนานๆ และท้ายที่สุดนะครับก็คืออย่างที่เราบอกนะครับว่าด้วยอนุภาคที่เล็กในระดับของนาโนนะครับทำให้เนื้อกาวยาแนวที่เป็น Ultra Plaster เนี่ยเนื้อมันจะเนียนละเอียดใช้ง่ายครับผม นะครับซึ่งเวลาผสมเสร็จปุ๊บนะครับพอปาดเสร็จเนี่ยเนื้อก็จะเนียนนะครับสัมผัสที่มันจะไม่มีความสากกระด้างนะครับเหมือนยาแนวตัวอื่นๆนะครับตอนนี้เราก็จะมาลองดูนะครับในจุดเด่นของตัวกาวยาแนว Ultra Plaster ก่อนนะครับเราก็จะมีการทดลองครับก็คือการนำตัวก้อน นะครับตัวยาแนว Ultra Plaster เนี่ยนะครับมาทำการทดสอบแช่กรดโดยเราจะมีการนำ กาวยาแนวทั่วๆไปที่เป็นซีเมนต์เบสมาหล่อเป็นก้อนปูนสี่เหลี่ยมเท่ากันนะครับทั้งสองก้อนหลังจากนั้นก็จะมีการนำมาแช่กรดนะครับก็คือเอาน้ำยาล้างห้องน้ำที่เรามีอยู่ทั่วไปในท้องตลาดนี่แหละมาแช่ทิ้งไว้นะครับอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที นะครับแล้วเรามาลองดูผลกันนะครับว่า กาวยาแนวทั้งสองก้อนเป็นยังไงครับลองติดตามดูครับ โอเคครับหลังจากชมวิดีโอแล้วเป็นไงบ้างครับ สังเกตดูนะครับว่าในลักษณะของโกก้อนยาแนวนะครับผมที่เป็นตัว Ultra Plaster เป็นฮะพอผ่านกรดไป ห้าถึงสิบ นาทีเท่ากันผิวก็ยังดูเนียนเรียบเหมือนเดิมแต่พอลองดูนะครับในผลิตภัณฑ์ยาแนวที่เป็นซีเมนต์ในท้องตลาดทั่วไปสังเกตดูดีนะครับว่ามันจะมีรูพุนเนี่ยที่กัดกร่อนเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นแบบจำลองง่ายๆนะครับซึ่งให้เห็นคุณสมบัติว่าความทนกรดของตัวยาแนว Ultra Plaster เนี้ยแตกต่างจากยาแนวที่เป็นซีเมนต์ทั่วไปในท้องตลาดอย่างไรนะครับ